น้ำหนักลงไปเยอะด้วยใช่ไหมเราแบบเหมือนกลับมาแบบเอวสับ
ต่อหกสิบเก้า หกสิบเก้าจุดห้า
หกสิบเก้าอืม
ค่ะ
ลงมาเหลือห้าสิบเจ็ด
โอ้ก็ลงมาเป็นสิบโลเลยนะ
สิบสิบสองโล
ใช่ใช่
ไม่ตอนนั้นก็เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยไงพรีเซนเตอร์อาหารด้วยก็ดูแลตัวเองแล้วก็ช่วงประเดประดังปัญหาโน่น
อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะ พี่สุค่ะ
ทุกอย่างมีข้อดี
ใช่ไหมในวิกฤตยัง
ใช่ใช่
แต่วิกฤตก็มี
มีข้อดีทำให้เราสวย
พอดี
โอกาส
ได้ใช่ป่ะ
สวยปุ๊บได้งานพรีเซนเตอร์อีกใช่ไหม ดีจะตาย
ค่ะด้วยความรักครั้งที่ผ่านๆไปมันก็ต้องมีบทเรียนนะคะพี่สุถึงขั้นรู้สึกไหมคะว่าไม่เอาละต่อไปนี้แฟนเด็กฉันก็คงไม่ละมั้งอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะ
หรือแฟนต่างชาติไม่เอาแล้วดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
เอาค่ะเอา ไม่ไม่ละค่ะสุว่า สุสุก็อย่างที่บอกนั่นแหละทุกอย่างจะปล่อยเป็นธรรมชาติจะไม่คือไม่อยากพูดว่าไม่เอาแล้ว
ค่ะ
หรือจะเอาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมา
ไม่ได้เดี๋ยวพูดแล้วเดี๋ยวผีผลักไม่ได้
พอเนาะเดี๋ยวมันไม่เป็นอย่างนั้นฮะเห็นไหมเห็นไหมบอกว่าจะไม่เอา
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่ดีปล่อยทุกอย่างธรรมชาติดีกว่าถ้ามีมา
สเปคเปลี่ยนไหมเช่น จากนี้ฉันจะมองคนไทยแล้วล่ะหรือ เอ่อจะไม่เด็กละจะต้องอายุเท่ากันหรืออายุมากกว่าละหรือ
คุณอ่านคนไทยอ่ะพี่เริ่มได้เหรอคนอย่างพี่อ่ะรุ่นพี่อ่ะเริ่มได้เหรอคนไทยพี่มีโอกาสด้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะพี่
แล้วแล้วแล้วถ้าเขามาล่ะคือคือเอายังไม่บอกว่าเขาชอบเราไหมถ้าเขามาแล้วเราชอบไหมหรือบอกเฮ้ยไม่ตอนนี้แบบตาฉันไปของอินเตอร์เท่านั้นละ
อืม โธ่
อินเตอร์
ไม่ในความรู้สึกของพี่คือ แล้วคนไทยอ่ะเหมือนกับเรามีข้อจำกัดเยอะมันมันเหมือนแบบ background เราชีวิตที่ผ่านมาด้วยวัยด้วยอะไรองค์ประกอบหลายอย่างเราเลยมีความรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเริ่มต้นได้กับคนไทยกับต่างชาติเหมือนเขามองเขามองข้ามจุดพวกที่
อ๋อที่การมีครอบครัวมาก่อนแล้วอะไรเงี้ย
ที่มันเป็นข้อข้อ
อืม
ค่ะ
ข้อแม้ของคนไทยค่อนข้างเยอะแต่
อืม
ค่ะ
แต่ก็ไม่แน่นะสุก็ยังไม่เคยว่าเจอคนไทยที่แบบ เขาเข้ามาจริงๆจังๆส่วนมากเขาก็จะกลัวเรากรณีถ้าแบบถ้ามีต่างชาติเข้ามาหรืออะไรสุก็จะจะเลือกจะเลือกที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
อืม
อันนี้หมายถึงอนาคตถ้ามันเข้ามาแบบธรรมชาตินะคะสุจะไม่ไม่ไม่ได้ไปโฟกัสนะ
แล้วหนุ่มสเปนที่มาจีบอะคะเป็นไงคะ
<laughs> หนุ่มสเปนคนนั้นสุก็ยังไม่ได้ไปเดทกับเขานะคะแต่ก็ยังคุยคลิปคุยอยู่
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเขาพยายามที่จะแบบชวนไปกินข้าว
อันนี้คือเขามาชัดๆว่ามาจีบ
แน่นอนค่ะแน่นอน
ก็เหมือนกันไดเรกมาในข้อความเหมือนกันนะจะเป็น
เดนมา ป่าหนุ่มสเปนเจอที่เมืองไทยเนี่ยค่ะ ช่วงช่วงโสดพี่สุก็มา
เจอ
drink มาอะไรกับเพื่อนบ้าง
อ๋อแบบ drink บ้างอะไรบ้างแบบม้วนลิ้นเลยนะก็มี drink บ้างอะไรบ้างเนี่ย
เจอหนุ่มสเปนกับหนุ่มเดนมาร์ก
เจอ
อืม
หนุ่มเดนมาร์กหนุ่มเดนมาร์กนี่ก็เด็กหนุ่มสเปนก็
ในคืนเดียวกัน
ก็เด็กกว่าแต่ว่าก็ เขาก็แต่ว่าเราก็ไม่ก็
ค่ะ
keep contact ไว้เฉยๆแต่ว่าไม่กล้าไปกินข้าวกับเขา
อืม
เพราะ
กลัวเดี๋ยวเขามาชอบเรา <laughs> จริงๆจัง
ก็แปลว่าเรายังไม่ได้ชอบเขาจริงๆจังๆเหมือนกัน
ๆมัน
เราก็เลยยังไม่เปิด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เปิดนะมันเหมือนกับว่าตอนนี้ก็มีความสุขกับชีวิตโสดอะ
อืม
แล้วก็แบบเฮ้ยเรามีเวลาทำอะไรเราวันนี้อยากนอนก็เอ้ยนอนได้เลยทั้งวันไม่ต้องตื่นไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องกินต้องอะไรก็ได้แล้วก็เอ้ยวันนี้อยากออกไปดื่มป่ะไม่ต้องไปถามใครไม่ต้องปรึกษาใครอยากไปก็ไป
อืม
ค่ะค่ะ
อยากทำก็ทำอยากยกแปลงผักทั้งวันหน้าดำปี้เป็นอะไรก็ไม่เห็นเป็นไร
อืม
แล้วก็อยู่ของเราได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสุขกับ
อืม
ชีวิตโสดเรากลัวว่าพอไปกินข้าวแล้วเริ่มเขามีเขาเริ่มมีความหวังเดี๋ยวเขามาชอบเราจริงๆจังแล้ว
เราอาจจะยังไม่
เราไปเออ
ไปสร้าง
พร้อม
ให้เราไปให้ความหวังด้วย
ใช่แล้วเรา ไอ้นี่ความรู้สึกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ